สวัสดีค่ะ ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Real Min SI
สวย ดูท่าฉีดน้ำหอมนะคะทุกคน เกลียดมาก
ตอนนี้นะคะเราก็ได้แวะมาที่ช็อป Adidas นะคะ แล้วเราก็ได้แวะถ่ายรูปนิดนึงนะคะ นี่ก็เป็นพี่ส้มคนสวยแล้วก็พี่อยู่สุดหล่อนะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะมากินไอติมกัน
นี่ทุกคนมากินไอติมกันนะคะ
เราแวะกินไอติมกันที่ร้าน Catchy Ice Cream นะคะ
อร่อยไหมคะ อร่อย โอ้
หลังจากกินไอติมเสร็จนะคะ เราก็มานั่งเล่นข้างๆที่โบสถ์เบอร์ลินาโดมนะคะ ตรงนี้เลย นี่วิวก็จะเป็นประมาณนี้นะคะทุกคน
นี่นะคะพี่ส้ม คือแบบคนนี้คือสวยจึ้ง
เป็นคนสวย
บางปุริเย่วัตาระเบะไอโกะโอ้โห
เป็นคนสวย
ชอบชอบ
หลังจากนั่งชิลเสร็จนะคะ เราก็ได้ซื้อตั๋วเพื่อจะมาล่องเรือกันนะจ๊ะทุกคน นี่ตั๋วก็ราคาอยู่ที่ 22 ยูโรนะคะต่อคน
น่าจะแบบประมาณชั่วโมงหนึ่ง ล่องเรือประมาณชั่วโมงหนึ่ง
การที่ได้มาล่องเรือชมวิวกับเพื่อนๆนะคะ ก็เป็นเวลาที่พิเศษมากๆนะคะ ก็คือ enjoy มากเลยค่ะ จะว่าไปเมนคือไม่ได้ล่องเรือชมวิว Berlin นานมาก
Feel แฟน Feel แฟน
ใน เฮ้ยโต๊ะอีกแล้วอ่ะโต๊ะอีกแล้ว
นี่ตอนนี้นะคะเราก็นั่งล่องมาถึงที่ Bundesreichstag นะคะ ที่เราเคยทำคลิปไปแล้ว ตรงจุดนี้เลยนะคะ ที่เราเคยมานั่งเล่นตรงบันไดข้างๆ ตรงฝั่งนี้นะคะ ถ้าใครอยากจะมาล่องเรือนะคะ ก็แนะนำว่าให้มาตอนเย็นๆนะคะ ก็จะได้วิวสวยๆจากพระอาทิตย์ตกดินแบบนี้นะคะ จะเห็นได้เลยนะคะว่าช่วงซัมเมอร์นะคะวัยรุ่นนะคะก็จะมานั่งชิลๆริมแม่น้ำแบบนี้นะคะ
มีคนหลับแล้วหนึ่ง อาการเป็นยังไงคะ
อาการเลิศ สวยปังปุริเย่
เนื่องจากช่วงนี้นะคะก็เป็นช่วงที่ใกล้มาราธอนแล้วนะคะก็จะมีนักวิ่งมาราธอนมาซ้อมวิ่งกันแบบนี้นะคะ โอ้โหสุดยอดเลยอะ แต่ถ้าเป็นเรานะคะเดินก็ยังเหนื่อยแล้วค่ะทุกคน หลังจากล่องเรือเสร็จแล้วนะคะตอนนี้เราก็กำลังจะเดินไปที่ร้านอาหารไทยนะคะทุกคน
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ ร้านอาหารไทยนะคะร้านทวน รออาหารจ้า
และนี่ก็เป็นเครื่องดื่มที่พวกเราสั่งมานะคะทุกคน นี่แล้วก็อาหารที่เราจะทานกันวันนี้นะคะเป็นอาหารไทยนั่นเอง สำหรับคลิปนี้นะคะมินก็ขอลาไปด้วยวิวสวยๆจาก Alexander Platz นะคะหวังว่าเพื่อนๆจะชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ช่องมินด้วยนะคะบ๊ายบาย